สวัสดีครับ วันนี้ให้ชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดจุฬามณีนะครับ รุ่น นะครับ มีทรัพย์เหลือล้นนะครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ตอกโค้ดชัดเจน ปีที่สร้างปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ เหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นครับ ระหว่างนี้ขออนุญาตให้นะครับผู้ช่วยของผมนะครับอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้เนาะ แล้วก็จะส่องให้ดูด้วยนะครับ ส่องให้ท่านๆได้ดูด้วยเนาะ กล้องไม่โฟกัสเลยนะครับ
เหรียญท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี รุ่นมีทรัพย์เหลือล้น เป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมอย่างสูงครับ จัดสร้างโดยพระครูโสภิตวิริยาภรณ์ หลวงพ่ออิฐพัทธจาโร วัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงคราม ปีที่จัดสร้าง ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามข้อมูลที่พบส่วนใหญ่ รูปแบบเป็นเหรียญทรงพิมพ์จำปี ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญท้าวเวสสุวรรณของวัดจุฬามณี พุทธคุณ เชื่อกันว่าเด่นด้านการเสริมดวง ด้านเงินทองโชคลาภและความสำเร็จ รวมถึงการคุ้มครองป้องกันภัย วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิสงฆ์ วิหารพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ และฌาปนสถานเมรุ
โอ้โหพิธีดีมาก
ของวัด ชนวนมวลสาร มีการกล่าวถึงการนำชนวนเหรียญพิมพ์จำปีรุ่นแรก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และมวลสารจากเหรียญเกจิอาจารย์ดังหลายรูปมาผสมในการจัดสร้าง รุ่นนี้มีการจัดสร้างหลายเนื้อหลายรายการ เช่น เนื้อทองคำ เนื้อเงินลงยา เนื้อนวะ และเนื้อทองแดงรมดำ เป็นต้น หากคุณต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเนื้อเหรียญ ราคาบูชาในปัจจุบัน หรือช่องทางการเช่าบูชา สามารถระบุเพิ่มเติมได้เลยครับ
เหรียญสวยมากครับเหรียญนี้นะฮะไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับ โค้ดที่ตอกนะครับชัดเจนนะครับด้านบนทอคือทองแดงนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นโค้ดของ เอ่อ อะไรเนี่ย หกสาม อะไรไม่ทราบนะครับ รหัสสองหนึ่งหกนะครับ ท่านดูนะท่านดูนะท่านดูเหรียญนะ ชัดเจนนะนะครับ ดูดิรอยขีดตรงยันขึ้นไปตรงเลขเจ็ดนะครับ ทอทองแดงเป็นการตอกนะครับ สุดยอดมากนะครับ โอ้หน้าชัดแจ่มนะครับ ก็สนใจเช่าหาติดต่อมาได้นะครับท่านที่นับถือนะครับ ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ที่ไหนมีอาถรรพ์ก็สามารถใช้งานได้เลยนะขออาราธนาแล้วก็ช่วยเหลือนะ ของวัดจุฬามณีนี่ โด่งดังมากนะครับสุดยอดพุทธคุณ เรื่อง เก่งกล้านะครับ ก็ วันนี้ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับส่วนใครต้องการเช่าหาบูชาติดต่อได้นะครับทางบ้านเขียวนะครับผม อยู่ที่โปรไฟล์ของผมเลยนะครับเข้าไปดูได้นะครับขอบคุณครับ